ข้อกำหนดและแนวทางสำหรับภาคเอกชนที่มีความสนใจเข้าร่วมกระบวนการพัฒนาธุรกิจด้านการตอบสนองด้านโหลด หรือ Demand Response จากการศึกษาการพัฒนารูปแบบธุรกิจ การตอบสนองด้านโหลด โดยสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน ภายใต้แผนการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้าน Smart Grid ของประเทศไทยในระยะสั้น รูปแบบธุรกิจ DR ประกอบด้วย 4 องค์ประกอบหลักคือ 1. ผู้บริหารจัดการตอบสนองด้านโหลด Demand Response Operator หรือ DR Operator และผู้ดูแลระบบ System Operator หรือ SO ในระยะเริ่มต้นจำเป็นต้องมีการทำงานสอดประสานกันอย่างใกล้ชิด ระหว่าง DR Operator และ SO ในปัจจุบัน กฟผ.จึงถูกกำหนดให้มีบทบาทเป็น DR Operator และ SO ในเวลาเดียวกัน เพื่อให้เกิดประสิทธิผลในการลดต้นทุนการบริหารจัดการระบบไฟฟ้าได้ หากในอนาคตมีการพัฒนาตลาดกลางซื้อขาย ควรต้องมีการเตรียมการเพื่อแยกบทบาทระหว่าง DR Operator และ SO และระหว่างผู้ผลิต ผู้จัดหาไฟฟ้า และผู้ควบคุมระบบไฟฟ้าออกจากกันอย่างชัดเจนมากขึ้น เพื่อให้เกิดการแข่งขันอย่างเป็นธรรม 2. ผู้รวบรวมโหลด Load Aggregator มีหน้าที่เชื่อมต่อระหว่าง DR Operator กับกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าที่เข้าร่วมโปรแกรม รวมถึงการออกแบบโปรแกรม รับสมัครผู้เข้าร่วม วิเคราะห์การใช้พลังงาน การติดตั้งอุปกรณ์ที่จำเป็น และการบริหารสัญญาและจ่ายค่าตอบแทน ซึ่งผู้รวบรวมโหลดนี้จำเป็นต้องมีความพร้อมในการดำเนินการดังกล่าว และมีคุณสมบัติตามข้อกำหนด อาทิเช่น คุณสมบัติด้านความพร้อมทางเทคนิค และคุณสมบัติด้านความน่าเชื่อถือในด้านการเงิน Financial Strength เช่น เป็นนิติบุคคลที่มีเครดิตเรตติ้งขั้นต่ำในระดับ Triple B บวกเป็นต้น นอกจากนี้ยังอาจต้องมีเงื่อนไขในการวางเงินค้ำประกัน โดยอาจพิจารณาจากวงเงินในการดำเนินการตอบสนองด้านโหลดเป็นเกณฑ์ 3. หน่วยงานกำกับ Energy Regulatory Commission หรือ ERC มีหน้าที่สำคัญในการกำหนดเงื่อนไขและข้อกำหนดด้านเทคนิค Technical Criteria การออกแบบและกำกับด้านราคา Pricing กระบวนการรับซื้อ Purchasing Procedure ข้อกำหนดในการประเมินการใช้พลังงานฐาน Consumption Baseline หรือ CBL รวมถึงกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่สามารถป้องกันการมีอำนาจเหนือตลาด Regulation without Market Power 4. ผู้ประเมินด้านเทคนิค Performance Verification Engineer หรือ PVE ผู้ประเมินด้านเทคนิคเป็นผู้เล่นที่มีบทบาทสำคัญในการยืนยันและตรวจสอบด้านเทคนิค ซึ่งประกอบไปด้วย การประเมินข้อเสนอการตอบสนองด้านโหลด การพิจารณาการประเมินการใช้พลังงานฐาน การประเมินปริมาณการลดการตอบสนองด้านโหลดที่เกิดขึ้น โดยผู้ประเมินด้านเทคนิคจำเป็นต้องมีความเชี่ยวชาญในการตรวจสอบการจัดการพลังงาน และเป็นอิสระไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับคู่สัญญา ลดใช้ได้เพิ่ม